สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ช่องรักป่าก็พามาเที่ยวป่าเที่ยวเขา มาเจอกับกล้วยไม้ดินอีกชนิดหนึ่งครับ เรียกว่านางอั้วน้อย เป็นกล้วยไม้ดินชนิดมีหัว ซึ่งเมื่อคลิปที่แล้วก็ได้ลงนางอั้วนกกระยางไป ก็พอดีวันนี้มาเจอ นางอั้วน้อย จะคล้ายๆกัน แต่ว่าจะแตกต่างกันที่ที่ใบและดอก อันนี้ใบก็จะปกดิน ใบก็จะไม่เรียงขึ้นมาตามช่อก้าน ตามก้านช่อ ส่วนดอกที่ปากดอกก็จะไม่มี หยักฟันปลาหรือว่าหยักใบเลื่อยแบบ เอื้องนกกระยาง ลักษณะดอก ทางด้านหลังก็จะเป็น ออกสีเขียวอ่อน แต่ทางด้านใน ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีขาว แต่ดอกได้เริ่มโทรมแล้วครับ เพราะปกติเขาจะออกดอกช่วง เดือนมิถุนาเดือนกรกฎา แต่ว่าต้นนี้หลงมาได้ยังไงไม่รู้ ก็ออกดอกปีละครั้ง ช่อก้านก็จะสั้น ถ้าเป็นเอื้อง เอื้องนกกระยางในช่อก้านก็จะยาว ก็ เริ่มโทรมแล้วครับ ไม่ไม่สวยแล้ว แต่ก็เอามาดูเปรียบเทียบกันนะครับ ถ้าเป็นนางอั้วนกกระยางนี่ใบก็จะเรียงสลับขึ้นมาตาม ตามลำต้นหรือว่าก้านช่อด้วยครับ แต่นี้ใบจะปกดินอย่างเดียว ครับก็นำมาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ได้ดูได้ชม เป็นข้อเปรียบเทียบกันครับระหว่าง นางอั้วนกกระยางกับนางอั้วน้อย ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ